สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และแล้วและแล้ว
และแล้ว
แล้ว
ถึงเวลาของคู่เราสักที
ครับ
เวลา
มีอะไรอยากจะบอกไหมบอกไปทั้งหมดเลย
เหมาะสมควร
อยากจะบอกอะไรเหรอฮะ
วันนี้ เออ
เขมจิราจะ on แล้วครับผม
เออ
9 สิงหานี้นะครับดูพร้อมกัน
ครับ
EP 1
ใช
เออ
แล้วก็อีกที่อยากจะบอกมากกว่านั้นคือ
่ คือ
มันมีอะไรให้ทุกคนได้ดูเยอะเลยที่สำคัญเลยคืออัดอั้นตันใจอยากพูดมาก
อืม
ว่าพ่อครูเขาเนี่ย
ยังไงลูก
เขาเป็นพี่พระเอกที่มีพฤติกรรมที่ชวนงุนงงแค่ไหน อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
คืออยากให้ทุกคนได้สัมผัสเหรอ
เพราะว่ามีคนตกหลุมรักพ่อครูมากมายทั่วราชอาณาจักรไทยตอนนี้
อ่า
แต่ใครมันจะมารู้ดีกว่าน้องเขม
เออ
ว่าแท้จริงรายละเอียด detail ของเขาเป็นคนยังไง
อันนี้น้อง
เขาเป็นพระเอกธงอะไรยังไม่รู้ต้องหาคำตอบดู
เออ เออ
ครับ
เออ
ครับ คุณจะไม่แก้ตัวหน่อยเหรอ อันนี้ผมโยนโจทย์นะเผื่อคนดูเขาแบบสงสัย
เออ
อันนี้คือน้องเข็มหรือว่าใคร
อันนี้น้ำปิงช่วยน้องเขมอยู่
อ๋อ
ช่วยพูดแทนอยู่
นั่นแหละฮะจริงๆก็ทุกคนจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วพ่อครูเป็นคนยังไง
เออ
ก็ยอมรับแต่โดยดีครับผม
พ่อครูกับตัวเราไกลกันไหมพี่เก่ง
ครับถามว่าไกลกันไหมเหรอฮะจริงๆมันมีมุมที่เหมือนแล้วก็แตกต่างอยู่ฮะอย่างที่เก่งบอกว่า มุมที่เหมือนก็คือความนิ่งความสุขุมอะไรแบบเนี้ย ใช่ทำไมเหมือนพี่ไม่เชื่อเลย
ไม่ ไม่เพราะว่าตอนตั้งแต่ตอนเปิดตัวว่าเป็นพี่เก่งจะมารับบทอ่ะ
ครับ
เออ
ครับ
เหมือนแบบ feedback ก็ดีมากนะเพราะเหมือนทุกคนบอกว่าตรง
ดีเลย
character ตรงกับในนิยาย
ครับ ครับ
ได้
หวงหวง
ถ้ามองฉันเป็นงั้นทำไม
หวง
ไม่
เราไม่
คืออย่างที่บอกแหละฮะว่า พอเป็นมุมที่เก่งทำงานอ่ะมันก็จะมีมุมที่แบบนิ่งขึ้นสุขุมขึ้นโฟกัสเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็จะเหมือนกับพ่อครูในมุมมองที่แบบออกไปเจอผู้คนออกไปเจอชาวบ้านเป็นที่พึ่งของทุกคนเป็นผู้นำของทุกคนอะไรแบบเนี้ยใน part นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีส่วน part ที่ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของ comfort อะไรแบบเนี้ย ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราพยายาม work กับตรงนี้อยู่เพราะเก่งเป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกไปไม่ค่อยเก่งอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยากที่เราต้องไปแบบ project ขึ้นมาว่าตัวละครนี้มันมีความรู้สึกยังไง
จริงไหมคะเขาแสดงความรู้สึกไม่เก่งจริงไหมปิง
ใช่
confirm ไหมคะลูก
จริงครับ <laughs> เขาเหมือนพ่อครูมาก เขาเป็นคนแบบปากแข็งอะไรเงี้ย
อ่า
เขาชอบแบบ พูดอย่างนึงแล้วแบบทำอีกอย่างนึงแต่ไปโวแวกับคนอื่นแล้วแบบไม่บอกเราตรงๆอะไรเงี้ย
เออ
เออ
โอ้
ปากแข็ง
แล้วก็มีได้ยินมาบ้าง
เออ
อ่า
ปากแข็งแต่ใจดีหรือเปล่า
เออ
อ่า อ้าวเราไม่สู้ได้ไงล่ะเอ้ย
ไม่สู้เลยเหรอลูก
คุณก็พูดกับผมเลยก็ได้มันมีอะไรอ่ะ
เออ
เออ
ก็พูดบ่อยอยู่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะไปที่ตัวละครน้องปิงว่า
ครับ
เขมจิรา
เออไกล
เขมจิรา
ไกลจากน้องปิงเยอะไปลูก
อืม
จริงๆก็มีใกล้มีไกลบ้างเล็กน้อยนะ แต่จริงๆพูดไปหลายครั้งแล้วแหละเขมจิราก็
อืม
คิดว่าสรุปสั้นๆง่ายเพื่อให้คนไทยเข้าใจง่าย
ครับ
ละกัน
อืม
ก็จะจริง
ตั้งแต่อายุ20เต็มกาย
เออหาผู้ชาย
หาหมอผีถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีหน้าตกฝันฝันว่าพบหมอผีหน้าดี
เออ
พาไปเที่ยวอุบล
อ่า
เออ
พาไปนั่งจูจี
เอ
โอ้โ
หรือ
อ
ห
พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนให้เธอหน่อยสิ
เออ
แค่นี้แล้วกันครับคนไทยอย่า ไม่เกินโควต้าไม่เยอะ
เออ
ฟังเพลงเมื่อกี้รู้เรื่องแล้วและอยากดูต่อแน่นอน
เออ เออเออ
ติดไหมติดไหมลิขสิทธิ์เมื่อกี้ไม่ติดนะ
ประมาณนั้น
เอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ไม่ติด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  ไม่ติดถ้าติดเดี๋ยวพี่เก่งจ่าย
เออ
ก็เป็นการช่วยกันเราคนไทยด้วยกันนะครับ
คนไทยด้วยกันถือว่าช่วยกันนะครับ
เมื่อกี้เป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพลงไทย
ใช
อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเหมือนก็คือเรื่องการเห็น
่
ได้ข่าวว่าเห็นด้วย
อุ้ย
อีกแล้ว
เห็น
คือเขมจิราเห็นและน้ำปิงก็เห็น
เห็นได้ข่าวว่าย้ายป่าเหรอ
คือน้ำปิงยังไม่ expert เท่าเขมจิราเขมจิราเนี่ยเขาเห็น
ครับ
เป็นคนเป็นแบบ
เออ
อืมอืม
เป็นก้อนมวลสารเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าน้ำปิงเนี่ย
อ่า อืม
จะชอบ sense ในเรื่องของกลิ่นเรื่องของเสียงมากกว่าหรือว่า
อื
ครับ
ม
มวล energy มากกว่าแต่ยังไม่เห็นเป็นตัวเป็นตน
อืม
อืม
ซึ่งก็ดีแล้ว <laughs> แต่ที่รู้สึกว่าเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เขมจิราต้องรอดเนี่ยเขารอดจริง
อืม
ซึ่งน้ำปิงตอนนี้น้ำปิงรอดจริง
อืม
เพราะทั้งกองเนี่ย
แต่คนอื่นไม่รอด
จริงเหรอ
คนอื่นเจอเรื่องอะไร
คนอื่นเจอ
1 2 3 4ตอนนี้น้องเข็มยังอยู่ที่เดิมยังไม่มีเรื่องอะไร
อ๋อเรารอดคนเดียวเลย
แล้วมัน
นั่นแหละฮะอย่างที่บอกว่าคือทุกคนประสบภัยกันหมดเหลือแต่น้องเขมนี่แหละที่ไม่เจออะไรเลยตอนนี้
น้องเข็มมีของ
ใช่งงเหมือนกัน
งงเหมือนกันว่าทำไม
พ่อครูไม่รอดฮะ
เพราะกูโดนตั้งแต่วันแรกอะ
แล้วประสบการณ์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ประสบการณ์ที่ประสบ
ประสบการณ์เก่งใช่ไหมเอาที่รู้สึกเลยก็คือเก่งอ่ะมันมีซีนที่แบบเก่งต้องนั่งนั่งท่าเทพนม แล้วแบบเก่งไม่เคยแบบ ไม่เคยคือที่เห็นว่าปวดเข่าปวดเข่าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์บ้างเรื่องจริงบ้างอะไรแบบเนี่ยอาจจะแบบ acting เจ็บบ้างแต่พอไปถ่ายเนี่ยเก่งเรียกว่าน่าจะเจ็บเจ็บหนักที่สุดในรอบหลายปีเลยเพราะว่าเข่าบวมแล้วแบบเดินเดินไม่ได้ฮะช่วงนั้นแล้วก็ต้องเลื่อนการถ่ายทำไปอยู่วันสองวันเหมือนกันแล้วก็ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่ามันเกิดอาการแบบฉีกขาดของตรงหัวเข่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็มีคนประสบภัย
อืม
เหมือนกันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกองก็ นั่นแหละฮะเป็นผู้ประสบภัย
เดี๋ยวนะ เออเออเป็นตัวเปิด
ใช่ใช่ฮะ
ไม่แล้วคือเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะตอนนั้นเรารู้ไหม
เราเป็นตัวเปิด
คุณหมอบอกว่ามันอักเสบเฉยๆเลย
อ๋ออยู่ๆก็มีอาการอักเสบ
แต่อยู่ๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งท่าเทพนมคือเก่งเก่งก็ไหว้พระไหว้อะไรแบบนี้ปกติก็นั่งบ่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ครั้งนี้มันแปลก แล้วหลังจากนั้นก็
เหมือนจะไม่ให้นั่ง
ไม่รู้เหมือนกันฮะอาจจะให้ยืน
ก็คือแปลว่าเรื่อง
เนี่ยอย่าไปเล่นเขาอีก
เล่นเองนะ
แล้วถ้าเขาเห็นคลิปนี้บนโลกออนไลน์เขาดูส่องอยู่ตามมุมต่างๆเนี่ย
เออ
เออ ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็พยายามอยู่ใกล้น้ำปิงไงจะได้ไม่ต้องเจอ
เออพอเขารอด
ใช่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 
เขาอยู่ใกล้หนูเขาก็อาจจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคอยดูแลอยู่ตลอด
หรือเพราะว่าเขารับแทนเราไปแล้ว
เอาจริงๆหนูว่า คือหนูว่าส่วนหนึ่ง ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ตัวพ่อครูมีจังหวะที่ต้องแบบ support เราในด้านจริงๆเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เขาเองก็เหมือนเป็นดวง support เราที่เหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างที่ มันเหมือนพอมันจะมาหาเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นเขาที่เอฟเฟกไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าจริงไหมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแบบ
ครับ
อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่เราก็พยายามดูแลกันเป็นพิเศษตลอดช่วงเวลาที่ออกกองเพราะว่ามันออกไปในสถานที่ใหม่ๆเรื่อยๆสถานที่มันมีจริงอยู่แล้วอ่ะมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันอาจจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
พื้นที่อะไรใดๆมาก่อนก็ ดูแลกันอย่างเต็มที่พกของดีทุกวันตอน
เออ
ครับ
นี้กระเป๋าเปิดไปนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากพระใดๆหรือว่าของขลัง
พระเออ
จริง
ของแบบที่ช่วยเสริมมงคลอะไรเงี้ย
อ่ะแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะได้ดูกัน
ดู 80
ครับ
เออ
เซนอ่ะ
ครับ
บอกแฟนๆหน่อยว่าไป
อ่ะ
รอชมด้วยค่ะ
ได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็น EP แรกที่รู้สึกว่าอยากจะลุ้นไปพร้อมกับทุกคนนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่เป็นแฟนนิยายนะครับก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเคยอ่านมาแล้วแบบถ้าดูแล้วแบบภาพในหัวมันจะซ้ำไหมอะไรแบบเนี้ยเก่งอยากบอกว่าคือแต่ละซีนคือแบบเรา create แบบตามในนิยายแล้วก็มีซีนที่แบบเพิ่มเข้ามาอีกบอกเลยว่ามันสนุกยิ่งยิ่งขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่ไม่ได้เป็นแฟนนิยายนะครับที่เป็น พี่ๆที่แบบดูซีรีส์อยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ดูกันครบรสเลยทั้งความกลัวความแบบ ความรักความแบบความตลกความฮาอะไรแบบเนี้ยครบรสเลยครับ
อืมแต่ได้ดู
ครับ
EP แรกเมื่อไหร่นะคะพร้อมกันเมื่อไหร่นะคะ
ดู EP แรกนะครับวันที่ 9 สิงหาคมนะครับดูสดทางช่องวัน 31 นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทาง iQIYI นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผม
อืมอ่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ